สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Pimpatty อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Pimpatty ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เขาหลักค่ะทุกคน และทริปนี้นะคะเราก็อยู่กับ
ฟ้าฟ้าเคเคค่ะ
ฝากช่องเร็ว
ฝากช่องด้วยนะคะพราวฟ้ากด subscribe ให้พราวด้วย
และนี่ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Memory Beach Bar นะคะ ที่นี่เขาก็มีกิจกรรมเล่น surf ด้วย แล้วก็อันเนี้ยเราก็ได้คำแนะนำจากโรงแรมมาว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องทำเลยเวลามาเขาหลักนะคะ พี่ๆเขาก็กำลังเตรียมบอร์ดอยู่ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรก จะรอดหรือเปล่านะ แต่ก็จะลองเล่นดู ถ้าเกิดใครนะคะอยากมาเล่นนะคะ จองกับโรงแรมก็ได้เพจนะคะ Better Surf Thailand นะคะ ก็สามารถจองมาเล่นได้ คนละ 1,200 บาทไม่แพงเลย เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงกันค่ะ
โชว์หน่อย
โชว์ดิ โชว์ เออ
First try first try go
อ่ะว่ายว่ายว่ายแล้วว่าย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 
หนึ่งสองสามยืนปึ๊บ โอ้
เออ
ยืน
เออ
ว้าว
เอย
เอาตาเรา
เหนื่อยแล้วอะ ยังไม่ได้ไปจริงเลย
อ่ะหนึ่งสองสามยืน โอ้ ล้มไหม
ไม่น่าจะล้ม
มีโอกาสล้มได้ครับ เพราะว่า
เพราะว่าตรงไปค่ะตรงไป
ใช่เท้าเรายังเป็นแนวนี้อยู่
โอเคค่ะ เราเรียนทฤษฎีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นภาคปฏิบัติค่ะ ของจริงจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ตอนนี้ก็คือหน้าเต็มใช่ปะ
มาไป
หลังจากนี้
อันนี้คือสภาพ before ค่ะ
before เดี๋ยวมาดู after กันทีหลังนะคะว่าจะเป็นสภาพไหน
โอเค
ไปค่ะ ปัญหาไม่รอดค่ะยังไม่ได้สักครั้งเลย เพื่อนตอนนี้ไปไกลแล้ว เดี๋ยวขึ้นฝั่งไปซ้อมใหม่
ไปซ้อมใหม่ไปซ้อมใหม่ ย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้ไปไปวู้ฮู้วู้ฮู้ <laughs>
ทุกคนสนุกมากสนุกมากเราใช้เวลาตอนแรกคิดว่าจะแค่แบบถ่ายรูปเสร็จขึ้นแต่ว่าไม่เลยทุกคนมันสนุกจริงๆแล้วก็คือแบบ
ใช่
ได้กำลังแขนกำลังขาคือแน่นมากวันนี้กลับไปสลบชัวร์
มั่นใจว่าจะมาเล่น surf อีกแน่นอนนะคะแล้วก็
ใช่เราต้องกลับมาซ้ำอีกที่นี่ดีมากทุกคนมาเลยที่
ที่ไหนนะ
Memory
Memory อะไรคะ
Family Beach Bar
Memory Beach Bar
Beach Bar อย่าลืมนะคะทุกคนก่อนไปนะกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครชอบ
ใช่ช่องแพทและช่องพาว
กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องพาวฟ้าเคเคค่ะ
ไม่ใช่ ช่อง pimpatty นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
We're talking to each other. I know we feel the same about the situation, like we're stuck inside a game. Time to get out of this circle. Yeah, we both carry a scar.